เร็วๆนี้เขาวางแผนจะทำอะไรกับคุณ ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สิบถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สามไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็สองถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่พร้อมรัก พร้อมสร้างครอบครัว มีความรักที่จริงใจนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย แล้วก็รอคอยคนทางไกลอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา หรือว่ารู้แผนการในใจเขา เขาจะเป็นใคร คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เจ็ดถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ หนึ่งถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็เก้าถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของเขา เป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนจริงใจ พร้อมอยู่เคียงข้าง พร้อมดูแลนะคะ คอย support คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้คุณ เป็นคนเดียวที่อยู่ในใจคุณนะคะ เป็นทุกอย่างให้กับคุณได้ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ อยู่ด้วยแล้ว เป็นที่พึ่งพาทางใจให้กับคุณได้ คอยเป็นคนที่ให้คำแนะนำคำปรึกษา ปกป้องดูแลนะคะ มีเพียงแค่เขาคนเดียวคุณก็รู้สึกอุ่นใจมากๆแล้วนั่นเองนะคะ พลังงานของ The Empress เนาะ แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะ ตอนนี้เขาวางแผนหลายแผนการมาก มีแผนที่หนึ่ง แผนที่สองนะคะ ที่วางแผนอยู่ที่จะทำกับคุณ หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ความหวังดี ความปรารถนาดี ความรัก ความผูกพันนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่อยากหยิบยื่นให้กับคุณ มีให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ รักคุณด้วยใจจริง ไม่ได้หวัง ไม่ได้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์หรือว่า เอาเปรียบคุณนะคะ ส่วนเก้าถ้วยตรงนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบเยอะนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาเขาหันหลังให้กับทุกถ้วยที่อยู่ข้างๆเขานะคะ หากว่าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบเขา คนใกล้ตัวเข้ามาให้ความสนใจกับเขานะคะ แต่ว่าเขาหันหลังให้กับทุกคน เพราะว่าคนที่อยู่ในใจของเขามีแค่เพียงคนเดียวก็คือคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเขาวางแผนที่จะทำอะไรกับคุณนะคะ เร็วๆนี้ เขาวางแผนที่จะทำอะไรร่วมกับคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาที สองเหรียญ กำลังคิด กำลังวางแผนนะคะ อาจจะมีแผนการในใจค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนเจ็ดถ้วยเนาะ ฟุ้งอยู่ในหัวนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกแผนไหนนะคะ กำลังหยั่งใจคุณอยู่นะคะ พลังงานของควีนถือถ้วยนะคะ ลางสังหรณ์เชื่อในสิ่งลี้ลับก็ได้ หรือว่าอธิษฐานขอพร ขอเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากทำอะไรที่โดนใจหรือว่าเซอร์ไพรส์หัวใจคุณนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของการอยากมาหาคุณก็ได้นะคะ อยากมาอยู่ใกล้ๆ อยากมาดูแลนะคะ อยากมาอยู่เคียงข้าง อยากทำอะไรร่วมกับคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆกันก็ได้ สี่เหรียญ ขี้หึงขี้หวง เก็บตัวเก็บใจ หรืออาจจะหมายถึงเก็บแผนการไว้ยังไม่ได้บอกนะคะ ขนาดหน้าไพ่เขายังไม่ขึ้นเลยนะคะ เก็บไว้คิดอยู่ยังเลือกไม่ได้นะคะ แปดไม้พุ่งตรงมา ถ้าหากว่าเขายังไม่ได้นัดเวลากับคุณนะคะว่า วางแผนที่จะมาพบเจอกันก็มีเกณฑ์ว่าสิ่งที่เขาจะทำร่วมกับคุณก็คือมาพบเจอคุณเร็วๆนี้นะคะ แต่หากว่า ได้พูดคุยกันแล้วว่าเขาจะมาหาคุณมาพบเจอกับคุณก็มีเกณฑ์ว่าเขาไม่ได้บอกนะคะว่ามาแล้วจะมาทำอะไร เพราะว่าเหมือนกับการเก็บเงียบนะคะ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำนะคะ ยังเหมือนกับอุบไว้ก่อนนะคะ พลังงานของการอุบไว้ก่อนนะคะ ควีนถือไม้ เก็บซ่อนไว้นะคะ ข้างหลังแมวดำยังไม่บอกนะคะ ขนาดพลังงานของไพ่ก็คือยังไม่ขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่เขาวางแผนไว้จะทำอะไร แต่มีเกณฑ์ว่าน่าจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เดินทางมาติดต่อมา แต่ว่าไม่บอกว่าหลังจากที่เดินทางมาหรือว่าติดต่อมานั้นจะทำอะไรนะคะอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนอยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะอุบมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ หากว่าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ คบหาดูใจกันเนาะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ มีแค่ความห่างไกลที่มีระหว่างกันเท่านั้นก็หากว่ายังไม่ได้นัดแนะว่าจะมาพบเจอกันเมื่อไหร่ มีเกณฑ์ว่าสิ่งที่เขาวางแผนไว้ก็คือการมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยการมาหาคุณนั่นเองแต่หากมีการพูดคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาหากันมาพบเจอกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าสิ่งที่เขาวางแผนไว้เขาจะอุบไว้เพื่อมาเซอร์ไพรส์คุณคนเดียวนะคะ เขาอุบไว้แล้วเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยตัวเขาเองนะคะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ไม่ขึ้นนะคะ ว่าเขาจะมาทำอะไร มีแต่เดินทางมาหานะคะ พุ่งตรงมาหาคุณแค่นั้น นอกนั้นก็คือ เป็นพลังงานของการอุบไว้ก่อนหมดเลยนะคะ